โดนนี่ไง ช่อน ตัวแรกครับช่อนคลอง โดนนี่ มาเลย ตัวนี้แหละให้มันกระชาก โดนนี้ตัวใหญ่แน่นอน ที่สาม ช่อ ไซส์ดีขึ้นมา ขอบคุณที่มา แล้ว อืมโดน นี่ไงกัดจนได้ อือตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาเลย ห้าแล้วครับผม จ้ะ อือหือ ตัวนี้ใหญ่ โอ้โห มีตัวจริง โอ้โห ดู มาครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ ริมคลองนะครับที่ระหว่างทางที่จะไป จังหวัดอุดรนะครับอำเภออะไรไม่รู้นะทริปนี้ก็คือมีโอกาสนะครับไปทำงานที่ จังหวัดหนองคายนะครับก็เลยถือโอกาสเช็คหมายข้างทางนะครับหมายอยู่ข้างหลังเลยครับไม่รู้ว่าจะมีตัวไหมนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวยังไงรอติดตามรับชมกันเลยครับผมป่ะหมายมันโล่งนะ เดี๋ยวลองเป็นใช้เป็น ใต้น้ำดูก่อนเท็กซัสนะครับ มีเบ็ดด้วยนะ น้ำไม่น่าจะค่อยลึกมากนะ ตูน้ำอยู่ข้างใน หรือว่าเช็คหมายไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่เคย ลองหมายนี้เหมือนกัน กัดกัดกัด กัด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  กัดแล้วกัดแล้ว วัดโอ้โห คาย มีลุ้นมีลุ้น แต่ไม่ไม่รู้ว่าตัวใหญ่มากไหม ย้ำ กัดกัด ลงกัดเลยตัวไม่เล็กใหญ่มาก อยู่แนว โอ้โหกระชากไปเลยตัวนี้ โอ้โห มีตัวมีตัวนี่อยู่แนวน้ำนี้จริง โอ้ย ส่งไม่ทัน หืม กัดแบบ โดนมานะ อยู่แนว ที่เป็นร่มจริง เราลองผิวน้ำดูนะ โอ้กัดนี่ ออกมากัดจริงๆ ไม่ไม่ อืม หืมกัดไม่อยู่ ช่อนน้อยเลย คลองมันไม่ได้ยาวมาก แม่หวยนี่มันเงาลงไปผุนเล่นบ่ นี่ ย้ายหมายเข้าไปข้างในลองดู เชื่อ สุดยอด กองนี้สวยอยู่ เดี๋ยวลองลุ้นกัน ไม่รู้ว่าจะมีตัวไหม ก่อนจะเดินทางต่อ สวยอยู่หมายนี้ น่ามีตัว ไล่กัดปลาเล็กด้วย โดนนี่ไง ช่อน ตัวแรกครับช่อนคลอง <laughs> ตัวไม่ใหญ่นะ โดนเลยครับผมช่อนคลองตัวแรกอันนี้ต้องปลดปล่อยนะตัวเล็กนะ เดี๋ยวหน้าไม่ได้เก็บแล้วเพราะว่าไปทำงานนะเดี๋ยวปล่อยลงตรงนี้นะครับผมขออนุญาต ก็จะมีเหลี่ยมนู้นข้างใน น่ามีตัวข้างใน เราเลือกหมายปลาช่อนก็ตีแบบมันไม่ได้อยู่ลึกนะลองตรงไหนที่มันเป็น สันๆแบบ เนินๆที่ ไม่ลึกมากนะ ตอนนี้มันยังแดดอยู่นะ น่าโดนมาก ขึ้นหญ้าก่อน ขึ้นปลายไม้ก่อน แต่มันไม่กินผิวน้ำอาจจะ คนน่าจะหาเยอะอยู่นะ มาอย่างสวย จะเท็กซัสหาแล้ว ตัวนี้ มาเลย ตัวนี้แหละที่มันกระชาก <laughs> ตัวที่สองกระชากไปเลย ช่อนคลอง โอเค ไป เปลี่ยนเหยื่อดู ลองอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อแล้วนะครับเพราะว่าอีกค่อนข้างไกลเลย ประมาณร้อยกว่าโล ดูนี้ตัวใหญ่แน่นอน อือหือ ที่สาม ชอ ไซส์ดีขึ้นมา เออไซส์สวยนะตัวนี้ โอเค กัดแบบไม่แทบไม่ได้ส่งเลยนะ ตัวไซส์ดีขึ้นมาครับสามแต้มแล้วนะปลาช่อนคลองแต่ตัว ไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้กัดเป็นเท็กซัสลิกนะครับถือว่าโอเคแล้วนะสามแต้มนะครับสำหรับทริปเช็คหมายข้างทางนะครับอุดรหนองคายนะครับผม ไปเดี๋ยวลองลุ้นกันอีกนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเดินทางต่อแล้วครับผมตัวนี้ก็ปลดปล่อยนะครับผม ไม่เก็บนะโอเคครับผมกัดเข้าไปเต็มๆเลย นอนโอ้ ใส่โอเค อย่างนี้ ขอบคุณที่มา เดี๋ยวลองหาต่อเลย มันไม่กัดผิว ผิวน้ำนะครับก็เลยแก้เกมนะครับ เป็น ใต้น้ำนะครับกัดเลยครับ กระดกกระดกมาค่อยๆครับ วิ่งย้อนวิ่งย้อน วัดดู <laughs> เอาห่างไปเลย โธ่ ห่างไปแล้ว
เอ้ยปลาดอก
แม่น
คนนี้กับมันซึ่ง
จังไรบ่ พ่อยามยัง
ไม่ยามดังไอ้ดังมันไม่ตัวเดียวดังใส่ใส่นั่น
ใช่ อยู่พุ่นจังหลายบ่พ่อ
ไม่พูดเท่าไหร่
ขึ้นไปข้างบนเนี่ย
อืมไม่มีปลาหรอก
เออเข้าเจ้าอ่อนหาเลยติ
นี่เราจากนี้ลงไปเขาหาวันหน่อย
ว่าอยู่เมียตัวน้อยๆ เจ้าลากบ่พ่อ โอ้ ก็ว่าอยู่เป็นเงียบๆ อืม <laughs> เมียน ลองเบิ่งพ่อแป๊บนึงเดี๋ยวขึ้นไป พ่อบอกว่าเขาหาแล้วนะแต่ผมได้ไปสาม ลองดู โอ้โหหลุดไปเลย ตัวไม่ใหญ่ มันพาดกิ่งไม้นะ ทู่ โอเคครับผมตอนนี้ก็ ถึงอุดรแล้วนะครับน่าจะไปอำเภอท่าบ่อนะครับจังหวัดหนองคายไม่รู้ว่าจะได้เช็คหมายไหมนะเพราะว่าตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วนะครับผมถ้ามีเวลาอาจจะ แวะเช็คสักหน่อยนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้เช็คไหมก็ พรุ่งนี้ก็ทำงานแล้วก็วันต่อไปถ้าถ้ามีเวลาก็ช่วงเช้านะครับก็อาจจะแวะเช็คนะครับทริปนี้ก็ อาจจะได้แวะเช็คนิดหน่อยนะครับผม แต่ก็เมื่อกี้ที่แวะเช็คก็ถือว่าโอเคเลยครับผมได้สามตัวนะหลุดไปประมาณ สามสี่ ตัวเลย ขออนุญาตขับรถก่อนนะครับผมรถค่อนข้างเยอะนะไปผม เราลุยหมายข้างทางฝั่งนี้นะครับพอดีถามพี่ที่เขาทำงานอยู่นี่เขาบอกว่ามีปลาชะโดเยอะนะครับแล้วก็ลองดูครับผมชะโดกัน ไม่เคยมานะครับผม ระหว่างทางนะครับ ลองดู ใช้เป็นเหยื่อยางก่อนนะ มีสิบยี่สิบนะครับซินเลียนนะ เพื่อ เพื่อจิบ มุมนี้น่าจะได้ลุ้นอยู่ ไม่รู้ปลาอะไรขึ้น ขึ้นเยอะมาก มาครับเดี๋ยวเราลองดูปลาช่อนหลุมนี้ดู โดนดิอื้อหือ มาจนได้ครับ โอ้โห ตัวไม่ใหญ่มากนะ ตัวที่ สี่แล้วครับสำหรับทริปข้างทางนะครับจังหวัดหนองคายโอเคเดี๋ยวปลดปล่อยเลย น่าจะรอด ตัวไม่ใหญ่มากนะ โอเค ปล่อยเลยครับชุบ ไป ยอด กัดเป็นกบยางนะครับผม ลองดูอีก ส่งสายนิดเดียวแล้ววัดสวนเลยนะ น่าจะมีอีกอยู่ กัดไม่โดน ได้ส่งเลย เวลาดีแล้ว ป่าน่าจะมา หลุมนี้เยอะๆย้ำๆหน่อย โดน มาโอ้โหหลุดเลยฮะ ตัวไม่ใหญ่มาก ตัวไม่ใหญ่มาก ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าไม่มา สิบยี่สิบเลยนะ ถึงถึงนะอืมน่าโดน เหลี่ยมนี้ ขากลับแวะ แน่หมายนี้ อือหือตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาอ่ะ ตัวที่ ห้าแล้วครับผม เจ้า ไม่มีสิทธิ์เถียงเลยนะ <laughs> สิบยี่สิบ โอเค ช่อนข้างทางนะ โอ เคปล่อยเลย อือหือ ตัวนี้ใหญ่นะ โอ้โห มีตัวจริง มาครับตัวนี้ใหญ่เลย ดักกินปลาเล็กอยู่ โอ้โห มาแล้ว โอ้โห ดู โอ้ โห โอ้โห ดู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 อืม กัดดูดเบาๆเลยนะ มีสี่ห้าขีดนะตัวนี้ไซส์สวยนะครับผม อ่ะมาถ่ายนะถ่ายรูปหน่อยนะครับ อย่า ช่อนข้างทางหนองคายนะครับผมอุดรหนองคายนะ กัดเลยครับมันดักกินรอกินลูกปลานะครับผมว่าสุดยอดนะเวลาเหลือน้อยแล้วก็เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะครับผมสุดยอดตัวนี้ เย้ สิบยี่สิบเลยงัดไม่ต้องเถียงเลยตัวนี้อาจจะขอเก็บนะครับไซส์สวยนะ เป็นอาหารนะครับ โอเค ที่มีความมีตัว ตัวใหญ่ ดักกินลูกปลานะ นี่ตัวใหญ่เฉยเลย สูงนิดเดียววัดสวนเลยตึกเลย ตึงๆเลยฮะ อืมโดน นี่ไงกัดจนได้ ตัวที่เจ็ดแล้วครับผม <laughs> ตัวนี้ไม่ใหญ่มากนะใส่ ปลาเค็มครับผม ปล่อยไป ปล่อยไปสามตัวนะครับหมายนี้นะตัวไซส์ประมาณนี้แหละปล่อยไปโอเคเจอกัน โอเค ไป หมดเวลาแล้วนะครับผมมันค่ำแล้วเดี๋ยวมีธุระต่อนะ นัดพี่ไว้ <laughs> เดี๋ยวแกรอนะ <laughs> หกแต้มนะครับตัวนี้ อยู่ตรงตรงนี้ประมาณ สามแต้มสี่แต้มได้นะครับผม ปล่อยไปสามนะเดี๋ยวขอเก็บตัวหนึ่งตัว อ๋อ ครับ ใช่ใช่ถ้าแบบนั้นอ่ะเป็น โอ้โห ถ้าแบบนั้นอ่ะ น่าห่วงอยู่ครับถ้าใส่อันนั้น ถ้าถ้าวางยา ป่ะไอเรา สำหรับทริปวันนี้ก็คงหมดเวลาเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวค่ำนะครับเพราะว่าต้องนัดพี่ไว้นะครับโอเคครับผมเดี๋ยว เจอกัน วันหลังนะครับผม ยังมีเวลา ถ่ายงานเสร็จพรุ่งนี้แล้วก็วันต่อไปอีกวันหนึ่งเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผมสำหรับทริปนี้ก็ จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามสุดยอด โดน
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
อ๋อชัวร์
I don't ever slow up, no I don't take shit. I
ชนใหญ่แน่นอน
for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up
โอ้ โห กลางมาเลยตัวนี้ใหญ่ใหญ่ที่ให้ตกนะ
ครับผมก็ขอบคุณเหมือนกันครับ
ครับ ครับผมบ๊ายบาย